สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกครับ วันเสาร์ที่ 2 ธันวาครับ มื้อนี้ก็มารับจ้างปั่นนาให้เพิ่นครับ เส้นทางบ้านทับน้อย ตำบลทับใหญ่ ครับ มาเบิ่งผลงานการปั่นนาให้พี่ของเอื้อยครับ ผู้เฮ็ดงานนำกันกับ ผบ. นะครับ อาทิตย์ก่อน 2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะ มาไถไว้แล้วครับ ปั่นเพิ่นก็สูบน้ำใส่เมื่อวานนี่ครับ มาปั่นให้เพิ่นครับ ปั่นก็มาไว้ก่อน มื้อนั้นสิเอารถน้อยมาเกียร์ แล้วก็สิหว่านของเพิ่นครับ งานนี้ก็ได้กบตัวหนึ่งครับ ใหญ่เติบ ให้เจ้าของนาเอื้อยเพิ่นนั่นล่ะมาจับเอาไป งานนี้ก็ 4 ไร่ครับ ประมาณ 4 ไร่ บวกกับงานน้อยๆ อีกงานหนึ่งก็เป็น 4 ไร่ 2 งานครับ บรรยากาศประมาณ 5 โมงครึ่งครับ 5 โมงเช้าครับ 11 นาฬิกา เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ เขาเจ้าเร่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้วครับ ตอนนี้ นาปังรอบสองครับ เอื้อยเจ้าของนาเพิ่นก็มานำมาเบิ่งเมื่อกี้ครับ เพิ่นก็ตามแฟนเพิ่นไปละ แฟนเพิ่นก็มานั่งเฝ้าอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับผม ว่าเจ้าหว่านข้าวได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ แต่ละคน ของผมก็สิใส่รอบสองละ ทางนี้เขากำลังลงครับ กำลังเริ่มลงก็มีบางคน นี่ครับ คือครื้นแฮงมื้อนี้ รถไถแล่นวันวันอยู่ครับ นี่ครับ เขาเจ้าหว่านมื้อวานนี่มั้งครับนี่ หว่านเมื่อวาน งานข้างล่างนะเพิ่นกำลังหว่านครับ เพิ่นปั่นเมื่อวาน กำลังปั่นน้ำออก กำลังดูดน้ำออก แล้วก็หว่านไปพร้อมนำ นี่แหละครับชีวิตชนบทบ้านเฮา ตัวนี้จะเป็นป่าดงนาทามครับ ของเขตตำบลทับใหญ่ ของเขตบ้านทับน้อยครับผม บ้านทับน้อย ตำบลทับใหญ่ครับ ตำบลเดียวกัน ก็ระยะทางจากบ้านผมมานี่ก็ประมาณ 5 กิโล พอดีเอื้อยเพิ่นอยากใช้บริการ เห็นว่าหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นนำครับนี่ อันนี้ของผู้อื่นนะครับนี่ มันก็เจ้าหว่านไปน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว กำลังขึ้นงามเลย ทางตัวนี้ก็ไปมูลครับ เส้นนี้ออกจากบ้านทับน้อยมาก็สิไปมูลครับ ไปหม่องที่ผมพา ผบ. ไปหาหน่อไม้นั่นแหละครับ หม่องที่ว่าโครงการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับเนี่ย เสาไฟฟ้าสูงจนเทินอยู่นี่ครับ จักสิเปิดใช้ยามใดเพิ่นก็บ่จักคือกัน ความคุ้มค่าของประชาชนจักสิได้ ส่ำใดบ่ฮู้คือกัน เพราะว่านี่ครับ ฟากนาเพิ่นไปนั่นแหละครับ ก็สิเป็นแนวท่อมันมาครับ แนวท่อน้ำมูล เขาจะเอาขึ้นมาให้ชาวไร่ชาวนาได้เฮ็ดนาปังนี่แหละครับ นี่ครับ ไปทางเส้นนี้แหละ มันก็จะไปขึ้นเป็นถนนลาดยางครับ ฝั่งกุด เขาเจ้าก็ใส่น้ำกุดนั่นแหละเฮ็ดอยู่ตอนนี้ เบิ่งบรรยากาศ ท่งไร่ท่งนา ป่าดงนาทามบ้านเฮาครับ แถวนี้ก็เวลาน้ำท่วมก็บ่เหลือคือกันครับ มิด หากันน้ำบ่เห็นอยู่นี่ครับ เพราะว่ามันบกไปหลายปีละ ปีนี้มันบ่ท่วมเนาะ มันท่วมแต่ปีกาย เอ้ย ปี 65 ปี 66 บ่ท่วม นี่ครับ ป่ายูคา ปลูกตามริมไฮ่ริมนา หนูหลายครับ โอ้โห หนูเต็มเลยครับ หนูหลายแฮง แต่มันไกลบ้านผมเลยล่ะ บ่มีเวลามาหาใส่หนูใส่หยัง ปีนี้ทันได้กินหนูจักโตอยู่ บ่ค่อยมีเวลานำเลยครับ เนี่ย นี่ก็นาเขาเจ้าเพิ่งปั่นเมื่อวานนี่ครับ ตัวนี้ เขาก็สิเฮ็ดคือกัน นั่นแหละครับ แนวท่อมันจะมาตามทางลาดยางเส้นนั้นครับ แนวท่อของโครงการสูบน้ำนะครับ จะมาตามถนนลาดยางเส้นนั้นแหละครับ นั่นน่ะ เห็นแต่เสาขาวๆ นะครับ นี่ครับ ทีนี้มันก็จะมีวาล์วปิดเปิดให้ชาวบ้านแต่ละคนที่อยู่นั่นครับ เฮ็ดแนวท่อส่งมาแต่ละนาครับ อันนี้ก็เป็นโครงการถนนหินคลุกของ อบต. ทับใหญ่หมดแล้วครับ รับผิดชอบหมดเลยเนี่ย เส้นเมื่อกี้คือกัน น้ำหลายครับ เบิ่งบ่ออกดอกว่าปั่นถืกหม่องใดเนี่ย จังหวะที่มันเลี้ยวมันหยังเนาะ นี่ครับ เวิ้งว้าง นะครับ งานถัดไปนะครับ งานถัดไปเป็นงานหน่อยๆ ประมาณสองงาน ตัวนี้ก็ประมาณ 4 ไร่ ครับ ได้เวลาเดินทางไปปั่นให้เพิ่นอยู่นาอยู่ในบ้านนี่ครับ ติดกับบ้านโพ ตัวนั้นบ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไว้จะปลูกผัก ปลูกหัวหอม ปลูกกระเทียมนะครับ ไปปั่นให้เพิ่นต่อครับ น้ำมัน 3 แกลลอนเกลี้ยงเลยครับ 550 บาท เกลี้ยงเลย ฮอดขีดแดงเลยครับ มันปั่นยากแฮง ดินมันเหนียว บัดเพิ่นก็เฟืองก็หนานำครับ นี่ถือว่ายุบไปหลายเติบอยู่เลยครับนี่ ช่วงมาไถนี่ไถบ่เข้าเลย นี่ครับ เขาไปไฮ่ไปนากันครับ เขาเจ้า แถวนี้จะกว้างครับ กว้าง กว้างขวาง แบบ นาทามนี่นาทามของบ้านทับน้อยนี่มันจะ บ่ไกลบ้านแฮงครับ แล้วมันก็ อยู่ใกล้มูล เฮ็ดให้เดินทางไปมาสะดวกครับเนี่ย ครับผมเดินทางต่อกัน ส่ำนี้แหละครับคลิปนี้ เบิ่งบรรยากาศรวมๆของ ตรงไฮ่ตรงนาของอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เขาเจ้าเฮ็ดนาหลายกว่าทางบ้านจานอีก บ้านจานบางคนก็บ่เฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันน้ำบ่พอ ตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดกันหลายแฮง ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ เบิ่งที่ชมคลิปผม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยครับ กดติดตาม ให้กำลังใจผมด้วยครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ครับ เดินทางมาไถอีกหม่องหนึ่งให้เพิ่นนะครับ มาเบิ่ง เห็นบรรยากาศงามๆ ก็อยากถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง นี่นะครับ เขาเฮ็ดนาหลายดีครับปีนี้ นาปังนี่บ่แม่นเฮ็ดซุเจ้าเลยครับนี่ บ่มีเจ้าใด บ่เฮ็ดเลยครับนี่ สูงต่ำโนนปานใดก็เฮ็ดครับ แต่ละคนนะครับ เพราะว่าข้าวนาปังนี่มันเฮ็ดได้ผลกว่านาปีครับ แล้วปริมาณข้าวนี่ ความหนาแน่นของฮวง น้ำหนักได้ดีกว่าครับ การลงทุนน่ะ จั่งใดก็ได้ทุนคืนครับ บ่คือนาปีครับ นาปีมันเสี่ยงน้ำท่วมอีก แล้วก็ลงทุนไปก็จักสิได้ส่ำใด ราคาข้าวหอมมะลิเนาะ 105 หรือว่า กข 15 จั่งซี้ มันก็บ่แน่บ่นอน แต่ข้าวภาคกลางของเขาเจ้า 9 บาท 10 บาทนี่มันยืนพื้นเลยเด้อครับ 8 บาทนี่ขั้นต่ำเลยครับ น้ำหนักจั่งใดก็ได้ดีกว่าข้าว กข 105 กับ 15 บ้านเฮาครับ เขาเจ้าเลยเฮ็ดหลายครับ แต่ผู้ลางคนเขาก็ใส่ข้าวมะลิ 105 นั่นแหละครับ เอาไว้กินไว้หยังครับ จั่งสิไปปั่นให้เพิ่นของเอื้อย มื้อนี้เพิ่นก็ใส่ข้าวมะลิ 105 ครับ มันก็ไปถอกประมาณ ไปได้เกี่ยวอยู่ประมาณเดือนมกรา เอ้ย เดือนมีนาครับ ประมาณนั้น มีนาเมษาคือเก่าครับ ประมาณ 4 เดือน เมษาประมาณปลายๆ เดือนน่ะก็ได้เกี่ยวแล้ว นี่ครับ ลมเย็นสบายครับมื้อนี้ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาของเขต บ้านทับน้อยครับ ต่อ ห้อยต่อไปหาบ้านโพครับ นั่นครับบ้านทับน้อย แนมไปเห็นถังน้ำประปาอยู่นะ บ้านทับน้อย ไปทางนี้ก็สิเป็นบ้านโพ ไปบ้านจาน บ้านทับใหญ่ครับ ออกเขตตำบลพุ้นละ ออกรัตนะครับ เข้าถนน 4012 ของ โครงการของ รพช ครับ แต่เก่า นี่ครับ งานนี้เป็นหยังเขาจึงอยากเฮ็ดนี่ครับ งานเดียวนี่ได้ คันเฮ็ดดีๆ นี่ครับ ได้บ่ต่ำกว่า 7-8 หมื่นเลยครับนี่ ขายข้าวนี่ ดีกว่าเฮ็ดข้าวมะลิแปดเทื่อครับ เนี่ย อันนี้ก็ประมาณ โอ้ย สิบ่แม่น 8-9 ไร่ของเพิ่นนี่บ่ครับ 8-9 ไร่ถ้าได้ดีๆ ไร่ละตันเนาะ 9 ไร่ ไร่ละตัน ตันละ 10 บาท เอ้ย กิโลละ 10 บาทเนาะ ก็ 8-9 หมื่นแล้วครับ ไผเขาสิบ่เฮ็ดครับผม นาปังจั่งใดมันก็ได้เงินกว่า ดีกว่านาปีดอก เขาเจ้ามีเงินใช้จากการขายข้าวนี่ มาจากนาปังประมาณ 50-60 เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วนาปีมันหวังราคา มันตามแต่กลไกการตลาดมันเว้ายากครับ เขาเจ้าเลยเฮ็ดนาปังหลายแฮงครับ แต่ปัญหาตามมาคือน้ำครับ น้ำมูลน้ำหยังนั่นแหละครับ ที่เขาดันสูบกันขึ้นมานี่แหละครับ ดันกันขึ้นมาไว้ในหนองในหยังนี่มันสิบ่พอนะครับ มูลก็สิแห้งแม่นบ่ล่ะครับ มันก็สิลด น้ำก็สิเหลือน้อยครับ เนี่ยครับ เขาเจ้าสูบขึ้นมาในคลองระบายน้ำนี่ครับเนี่ย ในคลองส่งน้ำนี่ครับ เนี่ยงานนี้บ่ได้เฮ็ดนาปีเด้อครับนี่ เขาลงหวังเฮ็ดนาปังเอาเลยเด้นี่ เป็นแปลนนี่ครับนี่ เบิ่งก้อนขี้ไถครับ เหมือนกับที่ผมไปใส่นาทามมื้อวาน ไอ้วันอาทิตย์เมื่อกี้เลยครับ ก้อนโคโลเคเลเลยครับ ดินมันแก่น บัดถ้าเขาเอาน้ำใส่มันก็เหนียวบัดนี้ ก็เลยสู้ให้รถไถมาไถให้เลยครับ ให้ไถแข็งๆนี่แหละ แล้วค่อยเอาน้ำมาแล้วก็ปั่นครับ ครับ ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวเดินทางไปนาเพิ่นต่อครับ อาจจะได้แวะกินข้าวเว็นก่อน นี่ก็เขาเจ้าอัดเฟืองไว้ก็บ่ทันมาเก็บเอาครับ มีแต่งาน มีแต่หน้างานใหญ่ๆครับ เป็นตาได้เงินหลายครับ ไผเขาสิบ่เอาเนาะครับเนาะ ต้องเฮ็ดแล้ว น้ำพอบ่พอค่อยว่ากันครับ ส่ำนี้แหละครับ ครับ พ้อกันยามแลงค่ำๆครับ ประมาณ 6 โมงแลงครับมื้อนี้ ตะเว็นสิตกดินแล้ว เมื่อยครับพี่น้อง รถติดลมอีกแล้ว พากันเอาขึ้นตั้งแต่ 4 โมงแลงครับ ยังบ่ทันขึ้นอยู่นี่ ว่าปั่นนาให้เพิ่นครับ เตรียมหว่านรอบสองนาปังนะครับนี่ เฮ็ด เอาน้ำมาแช่ไว้ มันก็เลยหล่ม นี่ครับ ติดหงายแรงๆอยู่นี่ครับ ติดล้อหลัง ล้อหน้าขึ้นได้แล้ว แต่ว่า ติดล้อหลัง ติดมาแต่พุ้นนะครับ พุ้น ขึ้นมาได้เกือบ 5 เมตร 6 เมตรแล้วครับ ขึ้นบ่ได้ มาฮอดหม่องนี้ มันโนนครับ ว่าสิกะเกาะขึ้นมาโนนนี่ ขึ้นมาหม่องนี้ ให้มันขึ้นมานี่ครับ มันก็มาส้นกับคันแทพอดีครับ มันก็เลยเบิดแฮงล่ะ เอาผัวขึ้นซอยแล้วก็เมื่อยครับ แล้วก็ไปหาพักผ่อนเรา ก็รอรถมาลากอย่างเดียวครับ ตอนนี้ โอ้ย เมื่อยพี่น้องครับ นี่ละ หลังจากปั่นมาแต่ทามก็มาปั่นนาในบ้านต่อครับ ของบ้านทำน้อยครับ ตอนนี้ ได้สองงานก็สิแล้วแล้วเด้ครับ รอบสุดท้ายแล้วว่าสิขึ้นแล้วเด้ ตก โอ้ย เมื่อยเด้ครับ ตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำเลยครับมื้อนี้ อยู่กับรถไถ นี่ครับ ล้อหลังมันบ่มีแฮงเลยครับ มันส่งขึ้นบ่ได้ ล้อหน้าก็ตะกุย บืนมาตั้งแต่พุ้นแล้วครับ ตั้งแต่หม่องน้ำแอ่งๆ พุ้นละ เป็นทางมาเลยครับ มันบ่มีจังหวะส่งล้อนะครับ เพราะว่ามันฟรีหลาย ดินมันเหนียว เหนียวแล้วก็โลมครับ เลยหัวเข่าอีกครับ บางหม่อง ครับ รอรถมาลากอย่างเดียวครับตอนนี้ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาก็ยามแลงๆ ครับ ท้องฟ้าก็ตะเว็นตกดินวิดแล้ว ตรงนั้นก็เป็นบ้านโพครับ นี่คือบ้านโพ ไฟนะครับ ซื่อครับ ทิศตะวันตกนี่ บ้านโพครับ เขากำลังแล่นวาวขึ้นครับนั่น วาวหาง ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านทับน้อยครับ นี่บ้านทับน้อย หารถอยู่ครับนี่ หารถมาลากอยู่ตอนนี้ เบิดกำลังละ หาไผก็บ่มีไผว่างครับ เขาเจ้าก็ไปไฮ่ไปนาก็บ่ทันมา โอ้ เหนื่อย ครับ รอรถอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้ส่ำนี้แหละครับ รีวิวเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วล่ะครับ รอเอากับรถกลับบ้านอย่างเดียวครับมื้อนี้ บ่ซั้นก็สิจอดถิ่มไว้นี่แล้วครับ มื้ออื่นเช้าจั่งสิอาจสิมาเอาครับ รอเบิ่งว่ามีรถบ่ คันบ่มีรถก็อาจสิกลับเฮือน ให้เขาเจ้าไปส่งแล้วก็มื้ออื่นเช้าจั่งค่อยให้ ผบ. มาส่งแล้วก็มาให้หารถมาลากเอาครับมื้ออื่น ครับผม ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ